ตอนนี้เอิญอยู่ที่วัดที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดในฮ่องกงแล้วยิ่งถ้าใครมีเวลาน้อยไปทัวร์สายมูหลาย
แล้ว
ๆ วัดไม่สะดวกบอกเลยว่าต้องมาที่นี่ให้ได้นะคะแค่มาที่นี่ที่เดียวแต่สามารถขอพรได้ครอบจักรวาลเลยเสียงของวัดนี้เป็นที่เลื่องลือมากว่าพลังงานดีศักดิ์สิทธิ์ขอแล้วได้คนไทยมาซ้ำกันเยอะมากอะดูมีบทสวดมนต์ภาษาไทยอะแกดูจนจบคลิปนี้นะคะเอิญมีวิธีขอพรอย่างละเอียดให้ด้วย
เพราะ ชื่อ ไป เพราะ
พอเข้ามาก็จะเจอองค์เจ้าแม่กวนอิมปางเมตตานิยมขอเรื่องความรักครอบครัวสุขภาพโชคลาภการงานนะ แล้วใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็นเทพีแห่งท้องทะเลจะนิยมขอเรื่องการเดินทางปลอดภัย และตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสะพานต่ออายุนะคะ มีความเชื่อว่าหากเดินข้ามสะพานนี้เนี่ยเราจะมีอายุยืนขึ้นอีก 3 ปีวิธีการคือให้ตั้งสมาธินะทุกคนจากนั้นให้ก้าวเท้าซ้ายเดินขึ้นสะพาน
วิธี
แล้วเดินข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน โดยห้ามเดินกลับทางเดิมเด็ดขาดนะทุกคนรอบๆเนี่ยก็ยังมีองค์เทพและสัญลักษณ์มงคลอีกมากมายเลยและปิดท้ายด้วยไฮไลท์ที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดในวัดแห่งนี้นั่นก็คือศาลาแปดเหลี่ยมค่ะ
รอบ
วิธีการขอพรคือให้เราไปยืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็เปล่งเสียงขอพรที่จุดนี้นะ
ขอให้รวย
เมื่อขอพรเสร็จแล้วให้เดินไปที่ป้ายหินแกะสลักแล้วใช้ฝ่ามือทั้งสองวาดเป็นรูปเลข
เนี่ย
8 หรือ infinity โดยมีความหมายว่าโชคดีแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง และที่นี่ก็คือวัดเทียนหัวเจ้าแม่กวนอิมริมอ่าวลิพอสเบย์ฮ่องกงค่ะ